นายแพทย์สุพจน์ ศรีมหาโชตะ หน่วยโรคหัวใจโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วันนี้ก็จะมาคุย ในเรื่องของ ลิ้นหัวใจ เอออร์ติกตีบและการรักษานะครับ ผู้ป่วยที่ มีปัญหาเรื่องของลิ้นหัวใจเอออร์ติกตีบเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นผู้ป่วยสูงอายุนะครับ แล้วก็พบว่าลิ้นหัวใจเอออร์ติกเนี่ยเป็นสาเหตุหลักสำคัญที่นำผู้นำคนไข้มาเพื่อการรักษาโดยการผ่าตัดเปลี่ยนลิ้นหัวใจนะครับ อันนี้ก็เป็นการรักษามาตรฐานในสมัยเดิมนะครับ ผู้ป่วยเนี่ยจะมาด้วยอาการเหนื่อยง่ายนะครับ แล้วก็บางครั้งอาจจะมีอาการเจ็บแน่นหน้าอก หรือ อาจจะเป็นลมหมดสติได้นะครับ พวกนี้ถ้ามีอาการเหล่านี้นะก็บ่งบอกว่า คนไข้อาจจะมีภาวะที่ ถ้าหากเราไม่ ได้รับการรักษาก็อาจจะมีโอกาสที่จะเสียชีวิตได้ในเวลาอันไม่นานนะครับ โดยเฉพาะถ้ามีอาการเหนื่อยหรือมีภาวะหัวใจล้มเหลวเนี่ย โอกาสที่ผู้ป่วยจะเสียชีวิตเฉลี่ยเนี่ยประมาณ สอง ปีนะครับงั้นวิธีการวินิจฉัยก็คือการตรวจคลื่นเสียงไฟฟ้าคลื่นเสียงสะท้อนหัวใจนะครับ ดูการทำงานของลิ้นหัวใจ ถ้า ลิ้นหัวใจมีภาวะตีบมากนะครับ ร่วมกับมีอาการ ดังกล่าวข้างต้นนะครับ วิธีการรักษาที่สำคัญก็คือการเปลี่ยนลิ้นหัวใจ ในสมัยก่อนเนี่ยเราก็ให้การผ่าตัดลิ้นหัวใจเป็นการรักษาที่เป็นมาตรฐานนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมีการเปลี่ยนลิ้นหัวใจโดยไม่จำเป็นต้องผ่าตัดนะครับ แต่ก็จะสำหรับเอาไว้ใช้ในกรณีที่ผู้ป่วยมีความเสี่ยงในการผ่าตัดสูงนะครับ เนื่องจากว่าผู้ป่วยเหล่านี้มักจะเป็นผู้ป่วยสูงอายุมีโรคร่วมหลายๆอย่างร่วมด้วยนะครับ ก็ทำให้ความเสี่ยงในการผ่าตัดเนี่ย เพิ่มขึ้นนะครับ การ เปลี่ยนลิ้นหัวใจโดยไม่ต้องผ่าตัดก็เป็นนวัตกรรมใหม่นะครับ ที่เราเพิ่งใช้มาไม่นานนะครับ ก็ ประมาณในประเทศไทยก็ประมาณ สิบ ปี นิดๆนะครับนะ นะก็ ข้อดีก็คือสามารถที่จะทำได้ง่ายกว่านะครับไม่ต้องมีแผลผ่าตัดใหญ่นะครับ แล้วก็นอนโรงพยาบาลแค่ หนึ่งถึงสอง วันนะฮะหลังจากทำเปลี่ยนลิ้นหัวใจโดยไม่ต้องผ่าตัดนะครับ ลักษณะลิ้นหัวใจเนี่ยก็จะเป็นแบบแบบนี้นะครับ ก็ เราจะเห็นว่าเป็นลิ้นที่ ทำมาเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็ลักษณะของลิ้นหัวใจเนี่ยก็สามารถที่จะทำให้เล็กลงได้นะครับ แล้วก็เข้าไปอยู่ในสายสวนนะฮะ แล้วก็พอเราเข้าไปที่ตำแหน่งที่เราจะวางลิ้นหัวใจ ก็จะพบว่า เราก็เช็คโดยการฉีดสีดูนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะปล่อยลิ้นหัวใจนะครับนะใช้เวลาทำประมาณ ถ้าไม่รวมการเตรียมตัว ก่อนทำนะอย่างเช่นการเตรียมยาเตรียมดมยาหรือการให้ คนไข้ หมดสติหรือว่า หลับแล้วก็เราก็จะทำด้วยความ ราบรื่นนะครับก็ใช้เวลาก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะฮะนะหลังจากที่เราเริ่มเจาะเส้นเลือดนะครับแต่อย่างไรก็ตามการรักษาแบบใหม่นี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงนะครับนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหัตถการต่างๆรวมทั้งตัวลิ้นหัวใจนะครับซึ่งมีราคาปัจจุบันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าแสน ถึง หนึ่งล้านบาทนะครับซึ่งตรงนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะเบิกจ่ายจาก สิทธิ์ต่างๆของราชการได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะที่โรงพยาบาลจุฬาเองนะก็มีกองทุนที่จะช่วยเหลือผู้ป่วยนะที่ไม่สามารถที่จะจ่ายค่าลิ้นหัวใจชนิดนี้ได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามเราก็จะต้องพิจารณาว่าผู้ป่วยกลุ่มนี้หรือคนนี้เหมาะสมที่จะ ใช้การรักษาด้วยวิธีการนี้นะครับอันนี้ก็เป็น ความร่วมมือนะฮะของ แพทย์กับผู้ป่วยนะฮะที่จะพิจารณาร่วมกันว่าสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับผู้ป่วยจะควรจะเป็นการรักษาแบบไหนนะครับสุดท้ายก็ ขออวยพรทุกๆท่านนะครับให้ปราศจากโรคหัวใจนะครับดูแลรักษาตัวเองให้ดีนะครับมันตรวจสุขภาพนะครับแล้วก็ออกกำลังนะฮะ หลีกเลี่ยงสิ่งที่จะทำให้เกิดภาวะหัวใจต่างๆไม่ว่าจะ การสูบบุหรี่การ ควบคุมเบาหวานความดันที่เหมาะสมนะครับแล้วก็ขอพระอวยพรทุกๆท่านครับขอบคุณมาก